แนะนำตู้เซฟ Philips ตระกูล หกพัน ซีรีส์ มี สาม ขนาด รุ่น หกสองหก หกสองเจ็ด แล้วก็ หกสองแปด ทั้ง สาม ตัวฟังก์ชันเหมือนกัน ต่างที่ขนาด และก็ช่องซ่อน มาดูตัวเล็กกันก่อน ตัวนี้ตัว หกสองหก ก็จะมีช่องลิ้นชักหนึ่งช่อง มีชั้นวางหนึ่งอัน แล้วก็มีสลักกรด้านข้างสาม ด้านบนอย่างละหนึ่ง ตัวนี้รุ่น หกสองเจ็ด ตัวนี้ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็จะมีลิ้นชักเหมือนกัน มีชั้นวาง แต่จะมีช่องซ่อนให้ มีสลักกรสาม ด้านบนล่างอย่างละหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุด ตัว หกสองแปด ก็จะมีลิ้นชักเหมือนกัน มีชั้นวาง มีช่องซ่อน แต่จะมีสลักกรเพิ่มขึ้น สลักกรด้านข้างสี่ ข้างบนล่างอย่างละหนึ่ง ตู้จะไม่มีมือจับ มือจับจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์สไลด์ ก็คือเวลาเราสแกนนิ้วที่ถูกต้อง มันก็จะเลื่อนออกมา ด้านซ้ายจะเป็นแป้นกดรหัส
The lock is open.
เมื่อมือจับเลื่อนออกมาเราก็หมุนขวาครับเพื่อเปิด
Please close the door behind you.
ก็คือใช้มือจับในการจับบานออกมา เสร็จแล้วถ้าในกรณีเราปิด แล้วก็หมุนซ้ายให้สุด จะมีเสียงปิด เขาก็จะกลับเข้าไป จากนั้นถ้ามีผู้บุกรุกการโจรกรรม เขาไม่มีลายนิ้วมือที่ถูกต้อง มันก็จะไม่โผล่ออกมาให้ ส่วนรหัส จะเป็นแบบทัชสกรีน ก็คือเอามือลูบแล้วจะขึ้นมา ตัวนี้รหัสพื้นฐานจากโรงงานจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยม
Verification successful. The lock is open.
ก็หมุนมือจับไปด้านขวาเพื่อจะเปิด แล้วก็หมุน
Please close the door behind you.
มาทางด้านซ้ายเพื่อจะปิด ภายในด้านหลัง ตัวป้าย Philips ตัวนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ถ้าเราเลื่อนตามลูกศรนะครับ เลื่อนไปทางด้านขวาก็คือเปิด เราก็ใส่แบตเตอรี่ กรณีที่ แบตเตอรี่เตือนก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านใน ตรงมุมบาน ก็จะมี ปุ่มโปรแกรมนะครับ ปุ่มสำหรับโปรแกรม ปุ่มบนสำหรับเพิ่มแล้วก็ลบลายนิ้วมือ ปุ่มล่างก็จะเป็นเปลี่ยนภาษา แล้วก็เลือก Safe Mode ส่วนตรงกลางจะเป็นไฟ แอล อี ดี จะติด สิบ วินาที วิธีเปลี่ยนภาษา ก็มาที่ปุ่มตั้งค่านะครับ กดตัวล่าง ปุ่มล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นภาษาจีน กดอีกครั้งก็เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีให้เลือกแค่สองภาษา ขั้นตอนการเพิ่มลายนิ้วมือ และรหัสผ่าน ให้กดปุ่มด้านบนหนึ่งครั้ง จากนั้นไปดูด้านหน้าบาน ประตูบานเซฟจะต้องเปิดอยู่นะครับ อย่าเพิ่งปิด สแกนนิ้วที่เราต้องการ ห้า ครั้งครับ นิ้วรองรับได้ถึง สามสิบ ลายนิ้วมือ รหัสรองรับได้ สิบ รหัส รหัสรองรับ สามถึงหก หลัก จำเป็นต้องมีลายนิ้วมือทั้งสองข้าง ครับ มือซ้ายและก็มือขวา หากเกิดกรณีนิ้วเรามีปัญหาจะได้ใช้อีกข้างหนึ่งได้ โอเค ได้ทั้งซ้ายและขวาแล้ว ทีนี้เรามาใส่รหัสครับ รหัสก็ได้ สามถึงหก หลัก ใส่รหัสหนึ่งครั้ง เขาจะให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จำมีจำเป็นต้องมีนิ้วแล้วก็มีรหัสด้วยนะครับ เผื่อว่าเกิด เราสแกนนิ้วมือไม่ได้ เราก็ยังมีรหัสที่จะเข้าโปรแกรมได้
Configuration successful. Please enter fingerprint or PIN code.
รอให้ออกจากโปรแกรม การทดสอบต้องเปิดบานไว้อยู่นะครับ ก็คือเราเปิดบาน อย่าเพิ่งปิดบาน แล้วก็หมุน ตัวสลักกรออกมาก่อน แล้วเราจึงค่อยลองเทส ให้มันเปิดได้ก่อน
Behind you.
ครับ เปิดสลักกรอยู่นะครับ อย่าเพิ่งปิดบาน ส่วนรหัสเราก็มืออังก่อน
Verification successful.
เราเทสจนมั่นใจนะครับ ว่ารหัสเราถูกต้องเรียบร้อย
Please close the door behind you.
อ่า แล้วเราถึงจะค่อยปิดบานครับ อ่า เรียบร้อย ทีนี้เราลองเทสดู
Verification successful. The lock is open.
โหมด Safe Mode ตัวนี้เป็นโหมดความปลอดภัยก็คือเราต้องใช้สองอย่างในการเปิด วิธีเปิดใช้งาน Safe Mode จะเป็นปุ่มล่างกดค้างไว้
Enhanced security mode.
เขาก็จะบอกว่า Security Mode ถ้าไม่ใช้
Standard mode.
กดค้างไว้ก็จะเป็น Standard Mode ก็คือจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง กดรหัสหรือสแกนลายนิ้วมือก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรากดค้าง
Enhanced security mode.
เป็น Security Mode ตัวนี้จะต้องใช้สองอย่าง แนะนำให้เทส โดยที่เปิดบานประตูไว้ แล้วก็เปิดสลักกรไว้ วิธีใช้งาน Safe Mode ก็คือใช้สองอย่างถึงจะเปิดบานเซฟได้ ตัวอย่างเช่น สแกนนิ้วคนที่ หนึ่ง
Please enter second unlock key.
สแกนนิ้วคนที่สอง
Verification successful. The lock is open.
ก็คือต้องมีลายนิ้วมือสองคนถึงจะเปิดได้
Please close the door behind you.
ในที่นี้รวมถึงคนเดียวมีมือซ้ายกับมือขวาก็ได้
Please enter second unlock key.
ตัวอย่างที่ สอง สแกนลายนิ้วมือแล้วกดรหัส
Verification successful. The lock is open. Please close the door behind you.
ตัวอย่างที่สาม ใช้รหัส สองคน
Please enter second unlock key. Verification successful. The lock is open. Please close the door behind you.
วิธีลบลายนิ้วมือทั้งหมด รวมถึงการล้างค่าโรงงาน ให้กดปุ่มด้านบนค้างไว้ ลายนิ้วมือต่างๆ หรือ รหัสผ่านส่วนตัวต่างๆ จะหายหมดกลายเป็นค่าโรงงาน ต้องเริ่มบันทึกใหม่
Please configure fingerprint. Verification successful. The lock is open. Please close the door behind you.
เมื่อเปิดบานเซฟจะเปิดค้างได้ประมาณ สองร้อย วินาที หลังจากนั้นจะมีเสียงเตือนให้ปิด วิธีเปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือน การทุบ การสั่นสะเทือน กดศูนย์ค้าง
Shock alert is on.
จะมีเสียงร้อง ยี่สิบ วินาที สามารถหยุดเสียงได้โดยการใส่รหัสหรือสแกนนิ้วที่ถูกต้อง การแจ้งเตือนการสแกนนิ้วผิดพลาดเกิน ห้า ครั้ง หรือกดรหัสผิดเกิน สาม ครั้ง
Verification failed. Verification failed. Verification failed.
จะมีอะลาร์มดัง ยี่สิบ วินาที แล้วก็ล็อกหน้าเครื่องไม่ให้สามารถใช้งานได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ตู้เซฟมีฟังก์ชันกดรหัสที่ป้องกันคนอื่นแอบมองรหัสเรา โดยเราสามารถกดรหัสของเราผสมกับตัวเลขอื่นได้ถึง ยี่สิบสี่ หลัก เพื่อป้องกันคนอื่นแอบดู ยกตัวอย่างเช่น รหัสจริงผมใช้ หนึ่ง สาม ตัว ผมก็กดตัวเลขอื่นมั่วๆเข้าไปได้เลย โดยที่ปนตัวเลขที่เราใช้จริงเข้าไป
Verification successful.
ได้ถึง ยี่สิบสี่ หลัก
The lock is open.
โดยที่ครั้งต่อไปเรากดไม่เหมือนเดิมก็ได้ คนที่แอบมองรหัส เราเขาก็
Please close the door behind you.
จะไม่ทราบว่ารหัสเราจริงๆคืออะไร เพราะว่าตัวเลขเยอะมากถึง ยี่สิบสี่ หลัก ยี่สิบสี่ หลักนี้คือรวมของเราด้วย กรณีที่เราปิดบานเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวมือจับที่เป็นสไลด์ไม่ยอมกลับเข้าไป ให้เราหมุนไปขวาเพื่อเปิดก่อน แล้วก็หมุนมาซ้ายเพื่อปิด เพื่อให้เซ็นเซอร์ที่อยู่ภายในทำงาน เขาก็จะปิดกลับเข้าไป กรณีแบตเตอรี่ต่ำ
Low battery. Please replace battery.
เราจะสแกนนิ้วแล้วมันไม่ผ่าน จะต้องใช้รหัสเปิดก่อนเท่านั้น
Verification successful.
พอเปิดบาน ออกมาได้
The lock is open.
ก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในให้เรียบร้อย สแกนนิ้วถึงจะกลับมาใช้งานได้
Please close the door behind you.
กรณีแบตเตอรี่หมดทำให้เราไม่สามารถสแกนนิ้วหรือกดรหัสได้ ดังนั้นเราต้องใช้กล่องแบตเตอรี่ฉุกเฉินที่มีให้มา ตัวนี้อย่าเก็บไว้ในตู้เซฟ ให้ไปเก็บไว้ที่อื่น หรือถ้าเรามีตู้เซฟหลายใบก็ไปเก็บไว้ในตู้เซฟอื่น จากนั้นเอากล่องแบตเตอรี่ออกมาครับ เปิดฝาออกมา ซื้อถ่าน เอ เอ สี่ก้อนครับ มาใส่ ก็จะมีด้านข้างให้เราดึงออกมา จากนั้นไปที่ตัวบานเซฟ บานเซฟจะมีตัวซ่อนปุ่มฉุกเฉินอยู่ ตัวนี้ดึงออกมา เสียบด้านบนครับ เสียบด้านบน เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้งานได้
Verification failed. Verification successful. The lock is open.
แล้วเราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน ใช้กุญแจในการเปิด ก็คือเปิดด้านล่างเหมือนเดิม ช่องกุญแจจะอยู่ช่องล่าง เสียบกุญแจเข้าไปครับ หมุน ก็จะมีมือจับเลื่อนออกมา เราก็หมุนมือจับ เมื่อเราเปิดตู้เซฟได้ เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน แล้วก็ปิด เวลากลับมาใช้งานได้ต้องกดมือจับลงไปด้วย เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
Verification successful. The lock is open.